ชิงร้อยชิงล้านชัดชัดทอง
เราไปสะสมเงินรางวัลกันต่อที่ถังแตกค่ะ
เชิญ
ทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทอง เนชั่นแมนมีครบเครื่องเรื่องกีฬา สมูทอีครีมลดเลือนริ้วรอยและแผลเป็น เครื่องดื่มสมุนไพรเคี่ยงเซียมเจง เอ็ม เค ช่วงเวลาแห่งความอบอุ่น โซเล็กซ์กุญแจคุณภาพมาตรฐาน ก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามก๋วยเตี๋ยวเรือร่วมสมัยเลือดไทยแรง แชมพูยาไนโซรัล ผลิตภัณฑ์กุลิโกะบ็อกกี้สำหรับทุกคนในครอบครัว กระติกน้ำร้อนนิโก้กรองชาได้ในตัว เดนทิสเต้ยาสีฟันที่คนนอนข้างๆแนะนำให้ใช้ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ automatic design สไตล์แฟชั่น ลูกบิดประตู อาร์ เอ็ม ไอ แข็งแรงและปลอดภัย กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ
เจอเบอร์ดี้นะครับรับป้ายละหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งหมื่นแต่ถ้าเปิดเจอเบอร์ดี้ติดกันเลยหกใบก็รับไปเลยหนึ่งแสนค่ะ
อ้าวทบไปเป็นแสนเลยนะครับพร้อมนะครับมานะครับใบแรกอะไรด
งั้นเราเปิดเบอร์ดี้ไปเรื่อยๆ อ่า
ี
เอ็ม เค ค่ะ
เอ็ม เค
เอ็ม เค Restaurant ค่ะ
ต้องเป็นเบอร์ดี้นะอย่าเป็นเบอร์ดี้ถังแตกนะครับเบอร์ดี้เบอร์ดี้ค่อยๆแงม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 ดึงเลยปั๊บ เบอร์ดี้นะครับใบละหมื่นไปเรื่อยๆนะครับใบต่อไปครับอะไรดี
หมื่นหนึ่งแล้วค่ะต่อไปค่ะเบอร์ดี้ป๊อกกี้ค่ะกุลิโกะป๊อกกี้ค่ะ
ป๊อกกี้ป๊อกกี้นะครับ ต้องเบอร์ดี้ไปเรื่อยๆนะครับใบละหมื่นนะครับเบอร์ดี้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  เจอเบอร์ดี้ถังแตกเลยต้องหยุดเลยนะฮะ
เบอร์ดี้ถังแตกต้องหยุดเลยนะคะ
อ่าดูที่เหลือนะครับมาทางด้านนี้ครับ
ยาสีฟันเดนทิสเต้ค่ะ
เป็นเบอร์ดี้
นี่เบอร์ดี้ถังแตก
นะครับ
ยาหมองตราถ้วยทองค่ะ
เป็นอ้าวเบอร์ดี้แตกนะครับทางด้านนี้ครับ
เบอร์ดี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามค่ะ
เป็น อ้าว นะครับ
แชมพูยาไนโซรัลค่ะ
เป็นอ้าวนี่เบอร์ดี้นะครับ
สมูทอีครีม
เป็นเบอร์ดี้นะครับ
กระติกน้ำร้อนนิโก้
เป็นเบอร์ดี้นะครับด้านนี้นะครับ
ลูกบิดประตู อาร์ เอ็ม ไอ ค่ะ
เบอร์ดี้
เนชั่นแมนค่ะ
เป็นเบอร์ดี้ถังแตกนะครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรเคี่ยงเซียมเจงค่ะ
เป็น เบอร์ดี้
และกุญแจโซ่เหล็กค่ะ
เป็นเบอร์ดี้นะครับอ้าวสะสมตอนนี้
สะสมไว้ตอนนี้นะคะหนึ่งหมื
หนึ่งห่มื่น
น